หน้าอกของผู้หญิงเนี่ยมันควรเปลี่ยนแปลงไปตาม position ว่าจะเป็นนอนหรือนั่งอะไรหน้าอกมันควรที่จะเป็นไปอย่างธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าอยู่ใน position ไหนก็เป็นบล็อกไปทั้งหมด ตัว Motiva เองก็เป็นหนึ่งในซิลิโคนที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันอย่างสูงนะครับทาง Motiva ใช้คำว่า Nano Texture ก็มันมีชิปอยู่ข้างใน แล้วก็จะรู้ว่าเสริมไปเมื่อไหร่ แพทย์ท่านไหนเสริมกี่ซีซี รูปทรงอย่างไร ขนาดความกว้างกี่เซนติเมตร คนที่ชอบความเป็นธรรมชาติเนี่ย Ergonomix จะตอบโจทย์ทีเดียว สวัสดีครับ หมอปิงนะครับ นายแพทย์ดุลยณัฐ อรัญญปาล หมอศัลยกรรมตกแต่งประจำโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาครับ ก็ปัจจุบันนะครับการเสริมหน้าอกเนี่ยเป็นศัลยกรรมตกแต่งที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ เพราะว่าการเสริมหน้าอกมันปลอดภัยขึ้นเยอะครับ แล้วก็เทคโนโลยีของซิลิโคนเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นอยู่ในระดับที่เรียกว่า lifetime เลยครับ คือตัวซิลิโคนเนี่ยมันจะอยู่กับเราได้อย่างถาวร ทีนี้ทางซิลิโคนเนี่ยที่เราจะเลือกใช้ซิลิโคนเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อด้วยกันนะครับ ตัว Motiva เองก็เป็นหนึ่งในซิลิโคนที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันอย่างสูงนะครับ เป็นบริษัทที่ทำซิลิโคนออกมา แม้จะเป็นบริษัทที่ทำออกมาเข้าในประเทศไทยมาเป็นระยะเวลาไม่อาจจะ สามถึงสี่ ปี แต่ว่าด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีของเขาเนี่ยทำให้ถูกใจผู้ใช้ในหลายๆคน แล้วก็รวมถึงแพทย์ที่ทำการผ่าตัดด้วย ทีนี้เรามาดูกันว่าตัวซิลิโคน Motiva มันแตกต่างจากซิลิโคนแบบอื่นอย่างไรนะครับ หรือมีจุดเด่นในผลิตภัณฑ์เขาอย่างไรนะครับ ก็เริ่มก่อนนะครับ ตัวซิลิโคนนะครับ เรากำลังจะพูดถึงตัวซิลิโคนที่เอาไว้ใส่ในร่างกายเพื่อให้หน้าอกมีขนาดสวยขึ้น รูปร่างดูสมส่วนขึ้นนะครับ ตัวซิลิโคน Motiva เมื่อกี้ในประเทศไทยเราจะมีรูปแบบคร่าวๆแบ่งได้สองรุ่นนะครับ คือรุ่นที่เรียกว่า Silk Surface หรือผิว เราเรียกว่ารุ่น Standard ก็ได้ ผิว Silk เนี่ยครับ S I L K ก็คือจะมีลักษณะทรงที่เป็นทรงกลมหมดนะครับ ทั้งสองรุ่นเป็นลักษณะเป็นทรงกลม แต่ตัวผิวเองเนี่ยจะถูกดีไซน์มาให้เป็นลักษณะกึ่งเรียบกึ่งพอหรือกึ่งผิวสัมผัสที่อาจจะไม่ถึงกับทรายนะครับ แต่ว่าทาง Motiva ใช้คำว่า Nano Texture ก็คือมีรูเล็กๆที่เรามองแทบจะไม่เห็นเนี่ยอยู่ที่เคลือบอยู่ที่ผิว ซึ่งจุดประสงค์ก็คือให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโต เนื้อเยื่อเจริญเติบโตเข้าไปเกาะผิวของตัวซิลิโคนได้ทำให้การขยับมันน้อยลง เมื่อการขยับในเมื่อใส่เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันขยับน้อยลง เราเชื่อว่าจะทำให้เกิดพังผืดรัดน้อยลงนั่นเองนะครับ อันนี้คือลักษณะของ Silk Surface หรือว่าตัว Standard นะครับ แต่ว่าตัวที่สองที่แตกต่างจากตัว Standard เลยก็คือจะเห็นว่าตรงนี้ใกล้ๆนิดนึงครับ มันมี ชิปอยู่ข้างใน ซึ่งชิปอันนี้นะครับเรียกว่า Q Q เนี่ยเมื่อฝังอยู่ในอุปกรณ์แล้วเนี่ยมันทำให้รู้ว่าซิลิโคนอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนที่บริษัทผลิตออกมา ซี ซี เท่าไหร่ เมื่อลงทะเบียนอยู่ในโปรแกรมของ Motiva แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเสริมไปเมื่อไหร่ แพทย์ท่านไหนเสริมกี่ ซี ซี รูปทรงอย่างไร ขนาดความกว้างกี่เซนติเมตร ซึ่งเป็นรายละเอียดที่สำคัญของตัวซิลิโคนเองทำให้เรารู้ได้ในอนาคตว่าสมมติเสริมไปสักสิบปีเราจำไม่ได้ว่าซิลิโคนอันนี้มันเป็นซิลิโคนอะไร เราก็ไม่ต้องผ่าตัดออกมาดูหรือว่ายังไงเราเราสามารถวางแผนได้ก่อนว่าในการจะเปลี่ยนหรือว่าในการจะเคลมหรืออะไรก็ตามแต่มันมีข้อมูลของตัวซิลิโคนอยู่แล้วนะครับ โดยที่ซิลิโคนที่มี Q หรือว่าตัวชิปอยู่เนี่ยสามารถรู้ได้จากเครื่องมือตัวนี้เราเรียกว่าเป็นสแกนเนอร์ โดยที่สแกนเนอร์เนี่ยนะครับมันเป็นตัวที่เอาไว้อ่าน โค้ดที่อยู่ในซิลิโคน โดยที่เพียงแค่เอามาวางสมมติซิลิโคนอันนี้อยู่ในร่างกายแล้ว เราอยากรู้ว่าซิลิโคนอันนี้ไซส์อะไร ก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เพียงแค่เอาเครื่องมือชิ้นนี้วางอยู่ใกล้ๆนะครับ พอวางอยู่ใกล้แล้วเนี่ยตัว serial number หรือว่าโค้ดที่อยู่ในซิลิโคนอันนี้เนี่ยก็จะออกมาให้เราเห็นว่าอันเนี้ยโค้ดอะไร แล้วทำข้อมูลต่างๆก็จะออกมาที่ลงทะเบียนไว้ในเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันของ Motiva นั่นคือข้อดีของตัวชิปนี่เองครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยก็คือไอ้ชิปเนี่ยมันอยู่ในซิลิโคนเนาะและซิลิโคนเนี่ยมันอยู่ที่หน้าอกเราชิปเนี่ยมันก็เป็นโลหะนั่นแหละแต่ว่ามันถูกดีไซน์มาแล้วว่าสามารถที่จะเข้าออกสนามบินหรือว่าตรวจจับสแกนอะไรเนี่ยไม่เจออะไรแต่ว่าในกรณีที่คนที่ได้รับการเสริมซิลิโคนไปแล้วจากในชิปและต้องเข้า เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าสแกนสแกนหน้าอกเนี่ยสมมติเป็นมีเกิดมีจุดผิดปกติขึ้นมาในอนาคตเกิดมีจุดผิดปกติในเนื้อนมขึ้นมาแล้วต้องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ตัวชิปตัวชิปในซิลิโคนจะรบกวนเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ หรือการอ่านเอ็กซเรย์นิดหน่อยนะครับจะบอกไม่มีผลเลยไม่ได้มันก็มีแต่ตัวซิลิโคนเนี่ยเวลาเราเสริมนะฮะต้องฟังดีๆนะตัวซิลิโคนเนี่ยเวลาเสริมเนี่ยเราจะเสริมโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันเสริมไว้ใต้ชั้นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหน้าอกซิลิโคนอยู่ใต้ชั้นกล้ามเนื้อหน้าอกอีกทีหนึ่งซึ่งตัวซิลิโคนอยู่คนละชั้นกับเนื้อนมทางด้านบนนะครับทางด้านเนื้อนมเพราะฉะนั้นพอมีตัวกล้ามเนื้อกั้นตัวซิลิโคนไว้เนี่ยมันก็กวนการอ่าน เอ็ม อาร์ ไอ หรือคลื่นแม่เหล็กแต่ว่าไม่เยอะสรุปก็คือต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมก็คือมีผลต่อการอ่าน เอ็ม อาร์ ไอ บ้างแต่ว่าอย่างอื่นไม่มี ในปัจจุบันนี้มันแบบรูปทรงต่างๆมันดูเป็น harmony ไม่ว่าจะเป็นหน้าอกเอวสะโพกต้นขาอะไรแล้วก็ตามแต่มันจะ มองแล้วให้มันไปด้วยกันหมดดูสวยไปทั้งตัว แบบเนี้ยเพราะฉะนั้น Motiva ก็เลย ใช้คำว่า ergonomic ergonomic ที่แปลว่าสรีระสรีระหมายถึงเวลาเสริมเข้าไปเนี่ยนะตัวซิลิโคนมันจะแนบไปกับร่างกายแล้วก็จัดทรงหน้าอกไม่ให้มันดูนูนเด่นตรงไหนเยอะจนเกินไปคือมันให้เป็นรูปทรงที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดคำว่า ergonomic เนี่ยเดี๋ยวให้ได้ดูรูปนี้ครับรูปนี้เนี่ย อ่าให้ดูชัดๆก่อนคำว่า ergonomic หมายถึงเนี่ยครับตอน หน้าอกของผู้หญิงเนี่ยมันควรเปลี่ยนแปลงไปตาม position ของร่างกายนะครับ position หมายถึงไม่ว่าจะเป็นนอนหรือนั่งอะไรหน้าอกมันควรที่จะเป็นไปอย่างธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าอยู่ใน position ไหนก็เป็นบล็อกไปทั้งหมด ดูกลมๆดูเหมือนกลมๆมาแปะไว้อยู่ค้างไว้อย่างนั้นมันมันก็ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันต้องเปลี่ยนไปตามการขยับหรือว่าการ position นั่งยืนเดินหรือว่าอะไรของของร่างกาย ทีนี้คำว่า ergonomic หมายถึงสรีระหมายถึงเวลาที่นอนเนี่ยหน้าอกหรือหน้าอกเนี่ยมันควรตั้งขึ้นข้างบน หรือเป็นแบบนี้ตั้งขึ้นอย่างนี้เป็นรูป ชูขึ้นมาไม่ให้มันเพลออกข้าง หรือว่าไม่ให้มันคล้อย หรือนอนทีก็แผลไปข้างนึงหรือว่ากลิ้งไปกลิ้งมาได้บนบนตัวอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยดีไซน์ว่าตอนนอนเนี่ยมันควรเป็นทรงกลม มันควรเป็นทรงกลม แต่พอ อยู่ในท่ายืน ทาง Motiva ดีไซน์ให้ตัวตัวซิลิโคนเนี่ยมันถ่ายเทน้ำหนักลงมาข้างล่างอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วก็คือให้มันไหลลงมาข้างล่างอย่างเร็ว เมื่อมันไหลลงมาปุ๊บ ตัว shell หรือตัวเกราะของตัวซิลิโคนที่มันยัง คงรูปอยู่นี่ครับคงรูป แต่ว่าตัวซิลิโคนมันไหลลงข้างล่าง นั่นหมายถึงว่าเนินอกทางด้านบนมันจะแฟลตลง ก็คือล้อไปกับตัวสรีระที่อยู่เปลี่ยน position เป็นท่ายืน อันนี้ท่านั่งนะครับท่านอนใช่ไหมครับ มาท่าท่ายืนปุ๊บ มันก็กลายเป็น แฟลตลงไป แล้วก็ตัวเจลทิ้งลงมาข้างล่างอย่างเร็ว ทำให้ทรงมันคล้ายเป็นหยดน้ำ โดยที่ทรงข้างบนยังคงตั้งขอบอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะรักษาทรง ให้มันดูเนินอกยังคงมีอยู่ แต่ว่าลาบลง อย่างเช่นรูปนี้ครับ จะเห็นว่าอันเนี้ย ตอน นอน จะเป็นรูปทรงกลม พอค่อยๆลุกยืนขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะไหลลงมาข้างล่าง กองลงมาข้างล่าง และกลายเป็นจุดที่สูงสุดอยู่เศษหนึ่งส่วนสามทางด้านล่าง หรือเรียกว่า maximum point projection หรือจุดที่นูนนูนที่สุดเมื่อมองทางด้านข้างเนี่ย อยู่แถวๆขอบทางด้านล่าง คนที่ชอบความเป็นธรรมชาติเนี่ย ergonomic จะตอบโจทย์ทีเดียว แน่นอนล่ะ ข้อจำกัดหมายถึงคนที่แพ้ซิลิโคนเนาะ ทีนี้ในปัจจุบันเรายังไม่ไม่พบว่ามีการแพ้ซิลิโคนเกิดขึ้นนะครับ ซิลิโคนตัว ที่ใส่เนี่ยเรียกว่าความตอบสนองหรือ response ร่างกายต่อซิลิโคนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย แต่ทีนี้ที่เราพยายามต่อสู้ในวิวัฒนาการของการผลิตซิลิโคนขึ้นมาหรือการเสริมหน้าอกเนี่ยเรากำลังต่อสู้กับอย่างหนึ่งก็คือการเกิด capsular contracture การเกิด capsular contracture หรือนมพังผืดหดรัดพบได้บ่อยมากๆในอดีตก็คือการเสริมซิลิโคนไปแล้วเนี่ยหน้าอกแข็งมีลักษณะขอบชัดเหมือนกับตัว ซาลาเปาแปะอยู่บนร่างกายแน่นมากๆขยับไปทางไหนก็รู้สึกตึงรั้ง อันนั้นคือลักษณะของ capsular contracture ซึ่งไม่เรียกว่าข้อห้ามแล้วกันแต่เรียกว่าในปัจจุบันเนี่ยการเสริมซิลิโคนเราพยายามทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เกิด capsular contracture ซึ่งปัจจัยนั้นไม่ได้ขึ้นกับซิลิโคนอย่างเดียว ต่อให้ซิลิโคนดีแต่การผ่าตัดไม่ดีโอกาสเกิด capsular contracture ก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆก็คือเลือกการผ่าตัดที่ถูกต้องก่อน ว่าบุคคลนั้นๆเนี่ยเหมาะสมกับการผ่าตัดหรือเปล่า การผ่าตัดหมายถึงการผ่าตัดวิธีนั้นน่ะเหมาะสมกับตัวคนไข้คนนั้นไหมนะครับ วิธีการผ่าตัดนะครับ เพราะว่าการผ่าตัดหน้าอกหรือเสริมซิลิโคนเนี่ยมันมีตั้งแต่การเลือกแผลผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวนม ตำแหน่งรักแร้ หรือตำแหน่งใต้ราวนม หรือบางคนใช้สะดือด้วยซ้ำในการผ่าตัดเข้าไปเพื่อเสริมซิลิโคน ต้องดูว่าวิธีนั้นๆเหมาะกับเขาไหม ข้อสอง สถานบริการเสริมหน้าอกเนี่ยต้องได้มาตรฐานนะครับ ก็คือหมายความว่าห้องผ่าตัดต้องดีอ่ะ ต้องผ่าตัดต้องปลอดเชื้อเลย แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยต้องเตรียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำการ sterile หรือว่าฆ่าเชื้อได้อย่างสมบูรณ์ มีระบบ Air Flow ในห้องผ่าตัดที่ดี นั่นคือกระบวนการของการผ่าตัด ข้อสามเลย ตัวซิลิโคนหรือตัว prosthesis ที่จะใส่เข้าไปเนี่ยมันต้องได้มาตรฐานทำมาตรฐานไม่ได้มาตรฐานหมายถึงอะไร ตั้งแต่กระบวนการวิธีการผลิตละ มันต้องปราศจากเชื้อ การบรรจุหีบห่อของซิลิโคนเนี่ยแพทย์เปิดออกมาแล้วหยิบออกมาใส่ ต้องไม่มีเชื้อข้างในนะครับ แล้วก็ซิลิโคนเนี่ยมันต้องไม่แตกง่าย ต้องไม่ไหล มีระบบการยึดเกาะของร่างกายที่เจริญเติบโตเข้าไปยึดตัวซิลิโคนที่ดี ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้โอกาสการเกิด capsular contracture มันน้อยลง และสุดท้ายเลยแพทย์ที่ทำการผ่าตัดต้องได้มาตรฐาน มันมีมาตรฐานของแพทย์อยู่ว่าอย่างไร เช่นอ่ะจบที่ไหนมานู่นนี่นั่น ก็อันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้ว แต่ทั้งหมดสี่ข้อนี้หมอว่ามันต้องมันสำคัญมากๆ ทำให้การผ่าตัดมันประสบความสำเร็จลงได้ด้วยดี